สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ บ่าวเฒ่าพาท่านผู้ชมครับมารับชมต่องวดครับผมครับปู่ทุ่งฝนครับ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 กลับมาแล้วนะครับเนาะครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะพาเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันครับไปรับชมรับฟังนำกันครับว่าปู่จะเน้นจะเด่นตัวใดเนาะครับเนาะครับเอาบ่าวเฒ่าบ่อะไรครับผมเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันครับ
ค่ะปู
กราบนมัสการครับปู่
จ้าพ่อเจริญพร
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู
ครับ
เจริญพรเจริญพร
ครับ
หายหน้าหายตาไป
ครับปู
ค่ะ
ช่วงหนึ่งไปหาท่องหาเที่ยวลืมโทรศัพท์ทิ้งไว้
ครับปู
อยู่ต่างจังหวัดพุ่น
ครับ
นี่นะเขายังส่งมาให้อยู่
ครับ
ค่ะปู
ตามคนหูหนวกตาบอด
อืมครับ ไปจังหวัดได้ก็ครับปู
ศรีสะเกษนี่แหละ
ศรีสะเกษนะปูเนาะ
ไปหาหลานเล่นน้ำหลาน
ครับ อืม
ไป เบิดมันฮ้อนเลยไปมันเย็นๆก่อน
ครับปู
ค่ะปู
ก็เย็นแล้วละ
ค่ะ
สบายแล้วละ
ครับ ครับปู
เข้าที่ก็สร้างละ
ครับ
อันนี้ก็ติดตามแนวทางคือเก่า
คือเก่าครับปู
เจ้าค่ะปู
คือเก่าก็ให้คือเก่าละ
ครับ ครับผม
นอกจากเสาร์อาทิตย์เด้
เสาร์อาทิตย์
มาบ่ว่างเลย
ครับปู
โอ้เสาร์อาทิตย์
ครับ
เสาร์อาทิตย์บ่ว่าง
อืม
มีสองมื้อเนี่ย
ครับ
ช่วงฮอดวันที่23อาทิตย์นี้อยู่อาทิตย์นี้
ครับปู
อาทิตย์นี้บ่ได้อยู่แหมเสาร์อาทิตย์มื้ออื่นมื้อนี่เนาะ
ครับ
มันอยู่ ที่ต่อไปอยู่ก็สิได้หยุดฮอดมันเข้าพรรษาเนาะ
ครับปู
ลอยไปฮอด23
ครับ
หลังจากนั้นก็เสาร์อาทิตย์ที่เก่า
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
ที่เสาร์อาทิตย์ที่เก่าแต่วันธรรมดาก็
ครับมา มาต้องมาวันธรรมดาบ่ครับปู
มาวันธรรมดาพอรถ
ครับปู
บ่ได้ใช้ดอกนอนเอกเลกอยู่นี่แหละบ่นอนเอกเลกก็เฮ็ดเวียกอยู่นี่แหละ
เฮ็ดแอร์
มันบ่ค่อยนอนเอกเลกดอกมันมีแต่เฮ็ดเวียก
เฮ็ดนี่บ่ปูครับปูกำลังกอนี่เห็นบ่ครับ
นะ ก่อสร้าง
อ๋อกำลังกอกำลังฉาบ
พวกนี้บ่อันนั้นปานใดดอก
ครับปู
พุ่นจุดใหญ่อยู่พุ่นศาลาใหญ่พุ่น
สาราใหญ่บ่ปู
ค่ะ
ก็สิมาเริ่มกะว่าสิออกพรรษาแล้วสิเริ่ม
ครับ
ค่ะ
ตั้งเสาใหม่เพราะว่ามันก็เสา มัน เกือบ20 ปีเด้
ครับปู
ค่ะ
เฮ็ดมาเลยเริ่มพาเพิ่นเฮ็ดซะว่า
อืม ครับ
ค่ะ
มันทิ้งไว้นานโพดเดี๋ยวผู้เฒ่า ก็สิบ่เห็นเนาะ
ค่ะปู
อยากเห็นก็บ่เห็นเด้ตายก่อนบ่เห็นอีหลีเด้คือจังพ่อนี่ล่ะ
ค่ะ
ครับ
จักสิเห็นบ่เห็นทีนี้ถ้าบ่เห็น
อืม
เฮ็ดซะว่า
ครับ
เฮ็ดก็เฮ็ด พาเฮ็ด
เอาครับปู
ไปทีละต้นสองต้นเนาะ
ครับ
ค่ะปู
จะมาตามนี่ละปู
แนวทาง
<laughs> แนวทาง
ค่ะ
ทางเดินทางดีหรือบ่ดีก็แล้วแต่พิจารณา
ครับปู
วันที่
ครับ
16 นี่เนาะ
16
16 กรกฎาคมครับปู
กรกฎาคมค่ะ
65
ครับ
วิ่งก่อน
ค่ะ
วิ่ง2กับ7เนาะปูเนาะ
ต้อง เกิดไปหน่อย มันจะแก่นพูด เอาละ เอาปูนไปใส่บานนี่ เพิ่งนั่น ตะข้อทุกนี้สมจะครอบกัน
ตัวประกบ
สมตัวนั้นเขาใต้แล้วกัน เขาต่อแค่ไม่รู้หัน ถุงนั่น หอมอะไรบ่ มันจะขาดไม่หรอแค่น้ำอยู่
ครับ ตัวกบมี3มี5นะปู ครับ
เดี๋ยวก่อน
ครับ 3 5 6 8
บ่แม่นว่า
9ที่ปู ครับ
รับตาแง่ไม่ตลอดเวลา
จับคู่
เดี๋ยวเช็คก่อน
ครับปู ดับบนล่าง ดับบนล่างก่อนมาปู <laughs> ครับ
มันออกงั้น
เออหน้า61
ดับบนล่างนะปูเนาะ3 9 5 1 7 3
ว่างเลยมองหน้าแล้ว
โอ้
ตายยังเครียด
9 5ครับปู
ตายยังเครียด
เอาลง เอาลงไปเลย
กลับมา
7 9นะปูเนาะ ครับ 7 9 7 5ครับปู
ที่ได้เพียง
บ่มันออกท้องกอมออกแล้ว
ครับ
หรือคือเป็นหลัง
นี่ดีกว่า
เมื่อเขาจะเข้ากัน ปูจะใต้
2 7นี่ละ
27นะปู
2 5นี่ละ
25นะปู
เอา
ครับ
แค่นี้ก่อน
ค่ะ
ครับปู
พออะไรเถอะ
มันให้คนยุทธการ
แต่ว่าตัวประกบ8นี่บ่แห้งบ่ปู
แปดมันบ่ติดเด้
8บ่ติดบ่ปู
ลงเขียนไปซื้อได้ลงเขียนไปแต่ว่ากิ้นมาซื้อกินมากินดอก
โอ ครับ เพราะว่า
บ่มีบ่เป็นตัวประกบเด้
อ่า
บ่แม่นตัวประกบมันเขียนผิด
บ่แม่นตัวประกบเป็นบ่ปู
บ่แม่นมันอยู่นอกมันเวียนอยู่นี่
เอาปู และ28นี่เป็นจังไดงวดนี่
มันเป็นเลขคู่บ่น่ามาดอกเลขคู่บ่มา
บ่น่ามาเป็นเลขคู่ครับผม
มานี่ตัวนี้สิสวยกว่า
เต้าวิ่งนี่2กับ7มีโอกาสมานำกัน
ตัวนี้ มานำกันได้
ครับปู
นำกันได้
โอ้
ไอ้ พวกมันอยากมักตัวนี้ล่ะ
ครับ คือเด่นเด่นนี่สองนะปูเนาะ
สองมักสอง
ครับเด่นที่สอง
มันอยู่ตัวเด่นมันอยู่ตัวนี้
ครับปู
ตัวในตารางมันอยู่เด่นเด่นตัวนี้นะ ตัวตารางมันเนาะเอาล่ะ
ครับ ก็ว่าสองมาเด่นเลยนะปู
ในคือตารางสูตรเนาะมันเด่นอยู่ด้วย
ครับผม
เด่นอยู่แต่มันสีเด่นเด่นกระเจ้าคือบ่กันแล้วแต่เนาะ
ครับ จับคู่ปู73นี่กับบ่ได้เห็นบ่ปู 73ตรงดับเนาะปูเนาะ
นี่ดิ ดับ
โอ้
39
95 93
39อยู่นี่ดับนี่มันเข้าคู่จับคู่บ่ได้
ครับ ครับปู
เนี่ย 59ก็ดับอาจสิมานำกันคือได้ตัวนี้เนาะแม่นบ่ล่ะแต่มันมาตัวประกบอาจสิเป็น69หรือ96ก็ได้เด้ล่ะ
ครับ ครับปู
35เป็นไปได้ปะคะปู
35ก็ได้อยู่แต่มันบ่มีตัวเด่นอยู่นี่เด้มันเป็นตัวประกบเนาะ
เป็นตัวประกบ
มันก็แล้ว
ครับปู
ซื่อๆติค่ะ
แต่พิจารณาเอา
ครับสี่คู่
ค่ะ
79 75 27 25กลับบ่ปู
ครับ
กลับไปนำนะปูเนาะ ปู
อยากเน้นอยู่ ตัวนี้ อยากเน้นอยู่เป็นหลักสิบนะ
สองนี่บ่ปูสองนี่คือว่ามักอยู่หลักสิบบ่ปู
แม่น
เอาพวกมาตักให้
มักซื่อๆ
ครับและสี่คู่ปู
แต่ แล้วแต่ FC เพิ่นสิพิจารณา
เน้นคู่ใดปู
มักผู้ใดค่ะ
ฮะ
มักคู่ใด
มาตัวใดดีโอ้ยอย่าให้ท่านให้มักตัวเว้ย
ครับ
มักก็มักตัวนี้ล่ะ
อืม
บ่ทันอยากว่ามักนะ
แต่ว่าก็คือถ้าชอบก็27เห็นบ่ปู
เอามาใส่ใส่
27นี่ก็ไม่แห้งนี่ครับ อืม
ท่านได้เบิ่งนะ
ครับ อืม
ใส่เบิดให้ดี
27
แต่8ตัวที่เขียนไปนึงมันเป็นตัวในใจเสือมันบ่ได้มานำสูตร
ครับ
มันมาอยู่มันอยู่ในอีกตัวหนึ่งมันเลยบ่มาร่วมกัน
อืม ครับ
ค่ะ
มันอยู่ในสูตรอีกสูตรหนึ่งแต่บ่มาร่วมกัน
อืม บ่
มันมาตัวโดดโดดของมันนะ
มาโดดๆแปดบ่ปู มาอยู่อีกสูตรหนึ่ง
ตัวนี้มันมาสองติดสองสูตรได้เก่านี่
เก้าเนี่ยบ่ปู
เก่าติดสองสูตร
ครับเอาแต่ว่าปูจับที่75กับ25เก้านี่79
ยกขึ้นเลยบัดนี้
โอ้
มันก็มาจากนี้แม่นบ่ล่ะตัวนี้มันดับเด้เฮาก็แยกออกมาล่ะ
ครับปู อ่า ดับปูทุ่งฝนก็ถือว่าดับแม่นเด้อครับ
ความจริง
ท่านผู้ชมครับ
37มันก็งามอยู่
ครับอืม
แม่นบ่ล่ะแต่ที่มันไปบ่ได้
ครับ
เพราะมัน คือมันดับมันบ่ค่อยออกนะก็สิว่า
ครับปู
เฮาก็พิจารณาเอาเนาะ
ครับ
คือตามที่
อืมครับ
เฮ็ดมา บ่รู้จักงวดเลยลูกไอ้ตัววิ่งตัวดับนี่ที่
ครับ ครับปู วิ่ง วิ่ง2กับ7นะปูเนาะ
วิ่ง 2 กับ
ครับ
7
2กับ7
เน้นอยู่ที่ 2
ครับท่านผู้ชมครับ เอาปูใส่โลโก้ให้นะครับผม
โลโก้อะไร
ปูทุ่งฝนครับผม
มาโลดโยมาโลด
ฮะคือเก่าเนาะ
ครับปู
ไปไกลบ่ได้ก็คือเก่าหั่นล่ะบ่ต้องไปแตกมันดอก
ครับ
อยู่คือเก่ามันล่ะอยู่บันไดเขาก็ทุ่งฝนเนี่ยมันอยู่อำเภอทุ่งฝนเนาะ
ครับปู
ว่างพละ
บ่ต้องฮู้จักอยู่เด้ออยู่วัดใดก็ได้บ่ต้องฮู้
ให้บอก
บ่ต้องบอกดอก สนใจก็ติดตามหาเอาโลด
ครับปู
เบอร์โทรมีอยู่
ครับผม
ติดตามหาเอาบ่ต้องไปลงในนี่มาอยู่ใดดอก
ค่ะ
เอาครับท่านผู้ชมครับ
ต้องว่า
นี่ครับผม
วันนี้บ่ต้องบอก
ปู่ทุ่งฝนครับ งวดที่ 16 กรกฎาคม 2565 ครับ วิ่งครับ วิ่ง 2 กับ 7 ด้วยครับ ชุดนี้เป็นชุดบนล่างครับ ปูเน้นที่ 2 ครับ เด่น 2 รอง 7 ตัวประกบมี 3 5 6 8 ปูวาบเด่นนะครับ เป็น 9 ครับ ปูวาตามสูตร 9 นี่จะมาเด่น 3 5 6 9 ครับ จับคู่ 7 9 7 5 2 7 2 5 ปูวากลับไปน้ำเด้อครับท่านผู้ชมครับ เน้นเน้นเน้นฟันที่ 27 คู่เดียวครับ ดับบนล่างปูครับ 3 9 5 1 7 3 9 5 ครับ ดับกลับโตน้ำเด้อครับพี่น้องครับ เอาครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงคือเก่าครับผม ครับ เงินไหลนองทองไหลเข้าสุขคนครับ <laughs> พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ
ไปอยู่บันได